สวัสดีค่ะ
วันที่
วันนี้วันที่
7 ธันวาคม
มาเที่ยวตลาด
ถามแม่ค้าตรงนี้ก็ได้
อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรคะ
ถามหน่อยได้ไหมครับตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรครับผม
ตลาดระนองธานี
ระนองธานีเปิดทุกวันกี่โมงถึงกี่โมงครับ
5 โมงถึง6 โมง
เย็น
จ้ะ
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
คนมากันเยอะไหม
ก็คนมีมาเรื่อยๆตั้งแต่เช้ายัน
ตรงนี้อยู่ในจังหวัดระนอง
ใช่ค่ะ
ตำบลอำเภออะไรครับ
ตำบลอะไรเหรอป้าไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้วันนี้มันติดไอ้นู่นน่ะติดบางนอน
ครับครับแล้ว ตรงนี้วันนี้นี่โควิดอะไรต้องป้องกันปิดบังไหมหรือไม่มีหรอก
มีมั้งแต่ช่วงนี้มันไม่นั่นข่าวมัน
มีบ้างเหรอ เหรอ
ไม่มีไอ้วันก่อนก็มีทุกคน
ให้ระวัง
ให้ระวังทุกคนวันก่อนแต่ช่วงนี้มันข่าวมันไม่ค่อยมีอ่ะมันไม่มีอ่ะระนองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็เลยไม่ค่อยนั่นกัน
ก็เลยไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่ใช่
เขาก็ไม่บังคับนะ ครับ คนมาเที่ยวก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็มีใส่คนใส่ก็มีไม่ใส่ก็มีอ่ะ
ครับ อ๋อไม่ว่ากันนะ เฮียจำเป็นต้องใส่แมสไหม ครับเจ้ไปไหนละ เดี๋ยวผมก็ใส่แมสหน่อยนะครับเพราะผมก็มาจากจังหวัดอื่นนครปฐม ทำช่องkunluck8ให้พี่สาวนะครับ ใส่แมสแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เป็ดพะโล้ เดี๋ยวดูตั้งแต่ร้านตรงนี้ มีขนมหวาน อะไรครับเนี่ยขนมอะไรครับ
ข้าวเหนียวแดง
แปลกดีที่นี่ตำบลอำเภออะไรครับทราบไหมครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดระนอง
ระนอง
ครับผม ไปดูต่อนะครับ เดินไปซื้อของกินมั้ง ข้างในก็เหมือนตลาดสดทั่วๆไป มีขนมจีนด้วย แบ่งคนละครึ่งก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ร้านผลไม้นะครับร้านผลไม้ นี่ร้านขายสร้อยมุก เดินไปไหนกันแล้ว อันนี้ร้านไก่ย่างยูซุปเจ้าเก่า
เจ้าเก่า
น่ารักจังเลย
บ๊ายบาย
น่ารักจังเลย <laughs> อ๋อชื่ออะไรครับ
น้องอะไรลูก ชื่ออะไรน้องไรมีจ้า
น้องอะไรนะ
น้องรอยมี
รอยมีแน่ดูหน้าคุณลุงแน่ หน้าอย่างนี้โอเคไม่ร้องไห้เนาะ
โอเคไหมลูก
โอเคไหม หล่อไหม
รอไหมลูก
หล่อไหมครับ ยังไม่ได้คำตอบ <laughs> นี่นะก็ ปลา อะไรครับนี่ ปลาอะไรนะ แห้งไก่ อย่างนี้ขายตัวละกี่บาท อ๋อ ผมพาคนมาเดินเที่ยวนะครับ นี่ ปลาแห้งไก่ ก็ ตอนนี้ยังอยู่ด้านนอกอยู่นะด้านนอกก็มีรถกระบะขายน้ำมะพร้าว มีข้าวราดแกง เป็นแกงทั่วๆไป ข้างในก็เป็นตลาดผ้าตลาด ขายเสื้อผ้าขายของเดี๋ยวดูรอบนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเดินพาเที่ยวนะครับในนามช่องkunluck8นะครับ ไปดูกันว่ามีขายอะไรยังไงบ้าง ข้างนอกนะครับ นี่ ร้านนี้ขายขนมใช่ไหม ใช้คนละครึ่งก็ได้ขนมน่ากิน อ๋อมีมะม่วงด้วยเนาะ มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงก็มี โอ้ยน่ากินน่ากิน ก็มีร้านขายดอกไม้ ดอกไม้อันนี้ก็รอบๆนะครับรอบๆร้านขายดอกไม้ อ๋อทางนี้เข้า ไม่แน่ใจว่าเข้าได้ไหม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสักหนึ่งซอยนะครับหนึ่งซอย แล้วเดี๋ยวก็ ไม่รู้ตอนนี้พี่หมู่คณะไปทางไหนกันหาไม่เจอ อันนี้ขายกล้วยนะครับผลไม้นะครับ มีขนมปิ๊บใส่ปิ๊บ ขายผัก ขนมจีน ก็ตรงนี้จะเป็นโซนขายผักขายอาหาร ก็เหมือนตลาดที่ภาคกลางผลไม้ เครื่องดอง อันนี้ผัก แล้วก็พวกโชห่วยของเครื่องทำครัว ทั้งหลายทั้งปวง อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นตลาดปลานะครับตลาดปลา ตลาดปลาขายปลานะครับ ตัวใหญ่ดีไอ้นี่ปลาอะไรครับ
ป้าโฉงงามค่ะ
ปลาอะไรนะ
โฉงงาม
ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะอะไรฉงงามฉงงาม นี่เป็นตลาดปลาอ๋อนี่คั่วถั่ว คั่วถั่วคั่วถั่ว ขายเครื่องแกง เจ้มาซื้ออะไร
เป็นของทางใต้
อ๋อมีขนมด้วยนะ
เอาขนม
กะปิ
ไม่ได้ไม่รู้จัก
เลย ก็เป็นพวก หอย กุ้ง ก็เหมือนตลาดสดทั่วไป มีปลาด้วยนะครับปลาดุก ไข่ไก่ ขายพวกถุงเดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปทางนู้นส่วนตรงนู้นเมื่อกี้ก็หั่นสับหมูขาย ตรงนี้ก็เป็นผัก เป็นร้านขาย นะครับ
อ๋อถ่ายแล้วครับถ่ายเลยอ๋อ
YouTube ครับ YouTube นี่ตลาดนี้คนเยอะไหมครับผม
ครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อทอนครับ
ทอนตลาดนี้เก่าแก่ใช่ไหมครับ
ครับผม เก่าแก่ของระนองเลยครับ
รอครับ
ครับผมระนองธานี
เป็นในเมืองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตลาดแรกเลยเหรอ
ตลาดแรกเลยครับ
อ๋อเหรอครับ
ตลาดเก่านู่นคือตลาดแรกที่เขามาสร้าง
เอาต้องคุยไหม
อันนี้ตลาดที่สอง
นี่
ค่ะ
อ๋อประมาณที่สองแล้วลูกค้า มาจับจ่ายซื้อของเยอะไหม
เยอะค่ะ
โดยมากเขาจะมากันตอนกี่โมงครับ
เรื่อยๆ ตอนเช้ากับตอนเย็น
เช้ามืดเลยจะเยอะกับตอนเย็น
จ้ะ
ตอนบ่ายๆสายๆนี้จะน้อยหน่อย
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ คนต่างจังหวัดมาเที่ยวเยอะไหมครับ
ก็ช่วงเทศส่วนมากจะเป็นเทศกาลครับ
เขาจะมาซื้อไปทำครัว
ใช่เป็นเทศกาลของฝากเมืองระนองอยู่ตรงร้านนู้นครับร้านผัก
อ๋อ ไอที่ทางนู้นนะเดินผ่านมาแล้ว
ใช่ใช่ครับเดินผ่านมา
ครับครับครับขอบคุณมากก็จะเป็นทั่วๆไปเหมือนตลาด
ใช่
ทุกจังหวัดนะ
ครับผม
โอเค
ส่วนมากเทศกาลคนจะเยอะ
ครับผม
เป็นเทศกาลตรุษจีนอะไรแบบนี้
อ๋อเทศกาลนะครับ เพราะว่าคนต้องกินครับ ถ้าไม่กินก็จะไม่มาตลาดใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวไปเที่ยวต่อนะครับ ผมมาเที่ยวมาคนนครปฐม พอดีเพื่อนพี่สะใภ้อยู่ระนองครับ ครับ มีไก่มีอะไร โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูตรงจุดของ อันนี้ก็เมื่อกี้เดินผ่านมาแล้ว เดี๋ยวจะพากลับ ดูอีกซอยหนึ่งครับผม
นี่ไปที่ร้านของฝากยังนะ
ฮะ
ร้านของฝากนี่ไปยังนะ
ไปแล้วไปแล้วครับผมเขาก็บอกว่ามีร้านของฝากด้วยนะเมื่อกี้ที่เดินผ่านนะครับ ที่เจอพี่สะใภ้พี่สาว นี่ก็มีร้านขายเสื้อผ้านะ เป็นเสื้อผ้าของคนมุสลิมด้วยใช่ไหมครับ ชุดหนึ่งแพงไหมครับ เขาเรียกว่าชุดอะไรที่ใส่นี่
อาบายา
ฮาบายาอ๋อพอดีผมเป็นไทยพุทธไม่ค่อยรู้จักนะครับ
ค่ะได้
แล้วที่ระนองตรงนี้นี่คนมุสลิมเยอะไหม
เยอะค่ะ
คนไทยมีประมาณน้อยกว่า
ก็พอๆกัน
และคนจีน
คนจีนก็มีเชื้อจีนก็มี
เชื้อจีน แต่มุสลิมจะเยอะที่สุด
พอๆกันนั่นแหละ
พอๆกันอ๋อครับผม ในร้านนี่ชุดที่ถูกที่สุดราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเหรอ
ชื่อร้านอะไรครับไม่มีชื่อใช่ไหม
ชื่อร้านอามีนา
อามีน่าอยากพาคนมาเที่ยวก็เดี๋ยวจะถามแม่ค้านะชุดที่ถูกที่สุดชุดไหนครับราคาเท่าไหร่
ค่ะ มันมีข้างหน้านู่นค่ะ
ไหน อยากรู้จักชุดทางใต้หน่อย เรียกว่าชุดอะไรฮาบายา
ค่ะอาบายามันมีหลากหลาย
กี่บาทครับกี่บาท
อันนี้350
350แล้วถ้าแพงสุดตัวไหนครับ
แพงสุด อันนี้
เผื่อคนมาเที่ยวตลาดระนองชื่อตลาดอะไรนะตลาดอะไรนะ
ระนองธานี
ระนองธานีตัวนู้นแพงที่สุด
อันนี้1,800
1,800 บาทอ๋อโดยมากเขาจะใส่ได้ในงานหรือทั่วๆไปทุกวัน
ทั่วๆไปก็ได้
แล้วถ้าเป็นงานสำคัญอะไรของชาวมุสลิมเขาจะใส่ชุดอะไรครับ
ก็มันมีอีกแบบแพงๆแต่ไม่ได้ลงไม่
ไม่ได้เอามาขายขอบคุณมากครับครับ ไปเดินเที่ยวต่อนะครับ ร้านเดียวกันโอ้กว้างใหญ่ดี มีของเยอะสองล็อก อันนี้ก็ข้าวราดแกงอิสลาม เดี๋ยวเราจะไปดูสักหน่อยนะครับ อ๋อเมื่อกี้เราอยู่ข้างนอก เขาโอ้นี่หลังร้านนะนี่ข้างในร้าน อ๋อ
ครับเนี่ย
อาหารภาคใต้นะ
ไก่เนี่ยเหรอ เนี่ยไก่กับผักเหรอ
นี่เป็นอาหารใต้ผสมอาหารภาคกลางใช่ไหมครับ อาหารใต้ผสมอาหารภาคกลางใช่ไหมหรือว่าใต้หมดเลย
ไม่
ผสมกันนะครับผสมกัน ชื่อร้านข้าวราดแกงอิสลาม มีอาหารกล่องด้วย
คนขายภาคกลาง
คนขายภาคกลาง แต่ว่าแต่งงานมาเป็นชาวมุสลิม
ใช่
อ๋อ มาจากจังหวัดไหนครับผม
จิตค่ะ
โอ้เหนือมันกลางเหนือใช่ไหม พิจิตรเมืองชาละวัน
ใช่เลย
มาอยู่ระนองนะครับ
มีแต่แบบเนื้อ
อะไรขายดีที่สุดนะครับ
ผักไก่
ฮะ
อะไรคะ
เมนูขายดีที่สุดคือ
แกงเนื้อ
แกงเนื้อชี้ให้ดูหน่อยอันไหนครับ หมดแล้วโอ้โหขอบคุณมากครับ ไปเที่ยวต่อไปเที่ยวต่อ ก็มีร้านขายเสื้อผ้านะครับขายเสื้อผ้าผ้าโทเลในตลาดนี้มีขายไหมครับ เป็นชุดนอนมีไหม ดูหน่อยได้ไหม ฝากหนูร้านเดียวกันไหม เดี๋ยวไปดูผ้าโทเลหน่อย เจ๊มีชุดนอนผ้าโทเลขายด้วยดูหน่อยเลย ไหนนะครับไหนครับ
นี่ค่ะ
ไหน
ไม่เล็กเขาให้มาซื้อของ
ไม่ดูแป๊บหนึ่ง
อ๋อไม่มันเป็นของผู้ชิไอ้นั่น
ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นผ้าปาเต้
ผ้าโทเล ของผู้ชายมีไหม
ผู้ชายไม่มี
ไม่มี
ไม่เขาเป็นของคุณแม่
ถ้าเป็นผู้ชาย
ไม่มีของผู้ชายไม่มีเป็นร้านของผู้หญิงนะครับ เนี่ยผ้าโทเลไปโอเคขอบใจน้องมากนะครับ ให้ดูนิดนึง ร้านขายเสื้อผ้าของผู้หญิงนะครับผู้ชายไม่มีนะครับผ้าโทเลนี่จะใส่แล้ว เย็นสบายใช่ปะครับ
ใช่ค่ะมันเป็นผ้าเย็น
น้องเป็นคนใต้จังหวัดระนองเลย
ไม่ใช่ค่ะ
มาจากจังหวัดไหน
หนูเป็นคนพม่าค่ะ
พม่าอ๋อเป็นพม่า
เป็นพม่าค่ะ
ครับครับ เป็นลูกน้องชาวพม่าเสร็จแล้วนะครับก็ เดี๋ยวก็ ช่องkunluck8พามาเที่ยวชมแต่เพียงนี้นะครับ จะกลับแล้วสวัสดีครับยังไงก็กดติดตามช่องkunluck8ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อ้าวจบตอนแล้ว ให้หนูพูดอำลาแฟนคลับช่องkunluck8 YouTube หน่อย
คุณรักแปดยูทูบหน่อย
แล้ว ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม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 
ยิ้มหน่อยยิ้มหลบยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้ม <laughs> bye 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 bye
ทำตาหวานตาหวานทำตาหวาน
bye ทำตาหวานหน่อย
บายบายหน่อยบายบายด้วย
ทำตาหวาน
ทำตาเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่เดี๋ยวป้าป้าไม่พาไป
<laughs>
ในถ่ายแท็กซี่
เที่ยว
เขินเขินขอ
มั้ง
bye bye หน่อยแล้ว bye bye
บายลูกบายบายจะไปแล้ว
แล้ว bye bye <laughs> โอเคสวัสดีครับน่ารักมากจ้ำม่ำดีครับ
วันดีลูกวันดี
กินไก่แน่เลยใช่ไหม
วันดีก่อนวันดีอีกทีนึง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เรียบร้อยนะครับ มาเที่ยวเรียบร้อยแล้วกลับแล้วนะครับสวัสดีครับ